ខ្ញុំសូមរៀបរាប់ជម្រាបសន្តានឲ្យបាន
วันนี้เราอยู่กับ vespa นะครับผม อันนี้ไม่มีอาการใดๆนะครับผม แค่ ตรวจ เอ่อใช้ doctor เสียบดูข้อมูลไว้ไว้ซ่อมล่วงหน้านะครับผม ว่ามันมีปัญหาอะไร หรือเปล่านะครับผม แต่คันนี้ไม่มีนะครับ แค่เอาไว้ดูข้อมูลนะครับผม เอาไปดูข้อมูล แต่ลองเสียบดูแลวเห็นอะไรแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม รถมีอาการวูบตอนเราเปิดคันเร่งนะครับผม เนี่ยสังเกตตัวตำแหน่งเลยเร่งครับ จะเปิดสูงกว่าเดิมนิดหน่อยกว่า Honda นะผม แต่ก็ไม่รู้ว่ามันค่ามาตรฐานเป็นตัวนี้หรือเปล่านะผม อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ รอบคันเร่งมันขึ้นมาแล้ว แต่เซ็นเซอร์มันน่าจะจับเสียงแล้วมัน drop ลงไปเองนะผม แล้วรถวูบนะครับ ลองดูนะครับ ลองเร่งมาอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ได้ปกติเลยก็งงอยู่นะครับ <laughs> เราบางทีได้ไม่เห็นได้ อันนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆนะผม เราถ่ายไว้ดูก่อนรถมีปัญหานะครับผม จะได้ไม่ ไม่ปวดหัวนะครับผม ไว้เทียบค่าดูค่าต่างๆนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผม เป็น เอส หนึ่งสองห้า V สาม V ไอ อี นะครับผม แต่ผมได้เข้าโหมด ตัวนี้ เป็น เป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะครับ เป็น จี ที เอส แต่เข้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเข้าไม่ได้นะครับสรุปแล้วได้ได้ตัวนี้ ตัวอื่นเข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ได้แค่ตัวนี้ โอเคครับผม อันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ